เดชอิศม์แจงหลังโหวตเศรษฐาสวนมติพรรคฟังอภิปรายแล้วรับได้ว่าเป็นความขัดแย้งส่วนตัวไม่กระทบคุณสมบัติและการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนายเดชอิศม์ขาวทองรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปชป.พร้อมด้วยนายชัยชนะเดชเดโชรักษาการรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นำทีมสสรวม 20 คนมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่อาคารรัฐสภาประเด็นที่หลายคนมองว่าสสกลุ่มดังกล่าวเป็นงูเห่าโหวตเห็นชอบให้กับนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งที่มติพรรคงดออกเสียงโดยนายเดชอิศม์กล่าวว่าก่อนหน้านี้พรรคประชาธิปัตย์เริ่มไม่มีเอกภาพตั้งแต่การประชุมเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคแล้วมีกลุ่มคนเจตนาทำให้องค์ประชุมล่มถึง2 ครั้งจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้จะเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคได้เมื่อไหร่และการประชุมพรรคล่าสุดก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมในที่ประชุมมีความเห็นเป็น3เสียงคือไม่เห็นชอบเพราะยังติดภาพความขัดแย้งในอดีตระหว่างเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์เป็นความโกรธในอดีตแต่สสรุ่นใหม่ในพรรคมองว่าไม่เห็นด้วยเพราะมันผ่านมาแล้วอยากให้มองข้ามแต่ก็ทำให้ผู้ใหญ่ไม่พอใจลุกเดินออกจากห้องไปส่วนเสียงโหวตเห็นชอบเพราะเห็นถึงปัญหาประเทศที่ต้องเร่งแก้ไขและโหวตงดออกเสียงเทียบตอนเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตพรรคก้าวไกลพรรคก็มีมติงดออกเสียงเพราะกังวลการแก้หมู่ 112 ทำให้การประชุมในวันนั้นไม่ได้มีมติแน่ชัดเมื่อถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีสสหลายคนฟังอภิปรายแล้วยอมรับได้ว่ากรณีที่หลายคนกังวลเป็นความขัดแย้งส่วนตัวแต่ไม่กระทบคุณสมบัติและการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีจึงตัดสินใจโหวตเห็นชอบกันเพราะก่อนหน้าที่จะโหวตผู้ใหญ่ที่เป็นเสาหลักของพรรคยังโหวตแตกต่างกัน โดยนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รักษาการหัวหน้าพรรคโหวตงดออกเสียงนายบัญญัติบรรทัดฐานสส บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และนายชวนหลีกภัยสส บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์โหวตไม่เห็นชอบพวกเราเลยเห็นว่าต้องแยกแยะและตัดสินใจเลือกพรรคหรือประชาชนและเราจำเป็นต้องเลือกประเทศชาติและประชาชนมองว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลสมานฉันท์สองสีเหลืองแดงและพรรคประชาธิปัตย์ยุคใหม่ไม่เคยเลือกข้างแดงเหลืองจึงไม่ควรมารับมรดกความขัดแย้งรุ่นเก่าๆจึงควรสนับสนุนให้นายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีแม้ตัวเองเป็นฝ่ายค้านเพราะวันนี้ประกาศได้อย่างชัดเจนว่าเราเป็นฝ่ายค้านเต็มตัวและศักดิ์ศรีของปชป.ไม่กระเหี่ยนกระหือรือไปเป็นรัฐบาลและเราก็ไม่มีอำนาจตัดสินใจเองได้ทุกอย่างต้องเป็นไปตามมติของพรรคแต่อย่างไรก็ตามต้องมีหนังสือเทียบเชิญร่วมรัฐบาลจากพรรคการนำมาก่อนส่วนกรณีที่บินไปพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ฮ่องกงนายเดชอิศม์ชี้แจงว่าตัวเองเป็นสสรุ่นใหม่มีเพื่อนทุกพรรครู้จักทุกคนแต่เราแยกแยะเพื่อนกับพรรคความรักไม่ยึดอคติจะไปพบพรรคไหนก็ได้ถ้าไปพบแล้วมีความผิดคงโดนโทษประหารไปแล้วและหลายคนมองว่าสสทั้ง 16 คนต้องการให้พรรคมีมติขับออกจากพรรคเพื่อไปหาพรรคอื่นก็ต้องดู ปกติการจะมีมติขับออกต้องเป็นการหารือร่วมกันระหว่างสสพรรคและกรรมการบริหารพรรคซึ่งเสียงสสส่วนใหญ่อยู่ฝั่งนี้หมดแล้วไม่รู้ใครจะขับใครออกกันแน่แต่ส่วนตัวตอนนี้ฝ่ายเราไม่คิดจะขับใครออกจากพรรคอยากให้มีการพูดคุยเจรจาแต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครมาเจรจากับเราเลยขอยืนยันว่าตนไม่อยากรับมรดกความเคียดแค้นจากอดีตพร้อมออกจากสสวันนี้พรุ่งนี้ถ้าเราทรยศประชาชนแต่เราไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะที่เราทำเพื่อประชาชนส่วนปัญหาในพรรคแก้ไขได้ง่ายๆแค่ต้องประชุมให้ได้ให้ครบองค์ประชุมก่อนแล้วหันหน้าคุยกัน